สวัสดีครับ เรามามีสุขภาพดีวิถีบวรเวชกันนะครับ
หนูอะเป็นคนที่เล่นกีฬา แล้วก็แบบเป็นคนชอบเล่นบาสเล่นแบดมินตันอะไรแบบเนี้ยค่ะ ในการแบบหนูก็แบบพอไปเล่นแล้วอะจังหวะบางจังหวะชูตบาสหรือแบบใช้แขนเยอะอะหนูจะรู้สึกปวดไหล่อะค่ะ อันนี้สามารถแก้ปัญหายังไงได้บ้างคะ
ลองยกแขนอย่างนี้ได้ไหม
มันจะได้ประมาณนี้ค่ะ
แล้วทางด้านนี้อ่ะนี่ได้เยอะขึ้นไหม
มันไม่สามารถยกสุดได้อะค่ะ
ด้านนี้ก็ไม่ได้ ด้านนี้ก็ไม่ได้เหรอ แล้วเอามือใส่ตะขอหลังได้ไหมไขว้หลังได้ไหมได้เยอะไหม
มัน ใส่ใส่ไม่ถึงอะค่ะ ปกติแบบต้องใส่จากเลื่อนเอาอะค่ะ
อ๋อแสดงว่าสองสาเหตุนะครับคือเส้นเอ็นอักเสบ เพราะการอุบัติเหตุนี่คือเส้นเอ็นอักเสบนะครับเราต้องมองตรงนั้นก่อน แต่ถ้ากระดูกเนี่ยแตกหรือร้าวหรืออะไรเนี่ยมันจะไม่ได้อย่างนี้ละมันอยู่ได้ไม่นานมันจะปวดมากนะครับข้อที่หนึ่งเส้นอักเสบข้อที่สองกระดูกนะครับข้อที่สามก็คือมันเลื่อนไปจากเบ้านี้ แขนเนี่ยมันหลุดไปจากตำแหน่งที่เคยอยู่ ทำให้มันปวด
มันก็เป็นเหมือนว่าเราเคยไหล่หลุดอะไรแบบนี้
อ่าถ้าไหล่หลุดก็ก็คือมันเลื่อนไปจากเบ้านั่นคือไหล่หลุด ก็สามสาเหตุ นะครับตอนนี้ถ้าอธิบายนะครับ ของน้องเนี่ยมันทั้งหน้าท้องเนี่ยมีทั้งหมดเส้นสิบเส้นนะครับเส้นที่เกี่ยวกับแขนไหล่เนี่ย เขาเรียกเส้นกาลธารี มาไปที่แขนนี่เขาเรียกระยางสมัยโบราณเขาเรียกระยางก็คือเส้นยึดโยงเนี่ยระยาง นะครับแล้วก็มาทางเส้นแขนนี้แขนซ้ายแขนขวาเดี๋ยวจะ สอนท่ากายบริหารให้ นะครับ คืออย่างนี้ครับ วิชาโยคะเนี่ย เป็นวิชา ปรับสมดุลสมาธิ มันเป็นวิชาฝึกนะต้องใช้คำว่าฝึก ฝึก รักษาสมดุลระหว่าง ร่างกายและจิตใจโดยผ่านกระบวนการ ฝึกสมาธิ เพราะถ้าคนไม่มีสมาธิเล่นโยคะไม่ได้แต่ตรงเนี้ย ที่น้องป่วยเนี่ยเดี๋ยวเราจะใช้โยคะมาช่วยนะก็เดี๋ยวเขาเรียกไทยโยคะง่ายๆครับมันก็อยู่ในวัดโพครับที่ว่าท่าฤาษีดัดตนแปดสิบท่านั่นแหละครับมันก็อยู่ในกระบวนท่านั้นเดี๋ยวสอนให้นะครับ ที่ถามเมื่อกี้นะครับว่าปวดไหล่ เนี่ยไหล่ติดยกแขนอันนี้เราก็ต้องจับดูนะครับว่ายกขึ้นอย่างนี้ได้ไหม ขึ้นอย่างนี้ได้ไหมอย่างนี้ครับต้องต้อง ต้องลองดูนะครับว่ามันได้ไหมเนี่ยครับ ถ้าได้ก็โอเคแต่ถ้าไม่ไม่ได้อย่างนี้ติดใช่ไหมครับ หรือโทษทีนะครับด้านหลังอ่าแล้วก็ตรงเนี้ยเอามือไขว้หลังไม่ได้ได้แค่นี้ นะครับบางคนก็ยกได้แค่นี้ ยกมากกว่านี้ไม่ได้นะครับ มันก็มีเอ็นอักเสบนะครับอย่างคุณแม่ผมเนี่ยตกลงไปเอ็นอักเสบแล้วก็ไม่กล้าใช้พอไม่ใช้ปั๊บผังผืดก็ยึดยึดมันก็จะยกขึ้นไม่ขึ้นคุณพ่อก็ยกได้ไม่สูงครับคุณพ่อได้แค่นี้ คุณพ่อแกล้มบ่อยครับตอนอายุมากๆแกก็เลยอักเสบยกไม่ได้จะไปนวดจะไปกายบริหารแกก็ไม่เอาแกกลัวนะครับ แต่นี้นี่คือท่านี้แต่นี้อ่าจะสอนให้โดยทำเองได้นะครับเอาทำเหมือนท่าเมื่อกี้ครับหนึ่งอ่าถูกต้องครับแล้วก็ยกขึ้นช้าๆครับ อ่าแล้วก็ยกขึ้นไปเรื่อยๆครับ อ่าแล้วก็ ไปถึงหลังสุดเลยนะครับไม่อ้าแขนออกครับช้าๆแต่ว่าไม่งอแขนนะครับ สิบครั้งครับเอาทำเลยครับหนึ่งเอาทำเลยครับ สอง อ่า สาม เนี่ยเขาเรียกว่ายกยกยกละสิบครั้ง แต่นี่น้องเขาไม่ติดไงครับก็เลยทำได้แต่ถ้าเอาคนติดสมมติว่าน้องทำอ่าเอาจะทำเมื่อกี้อ่าเราได้แค่นี้ได้แค่นี้แค่นี้อย่าไปฝืนนะครับเดี๋ยวมันอักเสบ ได้แค่นี้ก็ทำแค่นี้อ่ะแล้วก็วาดแขนออกวาดแขนออกอ่าอ่าอย่างเงี้ยแล้วก็ทำใหม่ ทำไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวคุณจะค่อยๆยกขึ้นเองถ้าหมอปัจจุบันเขาบอกให้ไปปูไต่แต่จริงๆวิธีนี้ง่ายกว่าครับ นะครับ คือทำวิธีเนี้ยไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็ยกขึ้นสูงมันก็ค่อยๆขึ้นไปค่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆได้เองโดยธรรมชาตินะครับ แต่อีกอันหนึ่งก็คือว่าเราว่ากระดูกตรงนี้มันเลื่อนแต่ที่ผมไม่แนะนำต้องเป็นเป็นหมอนะครับเป็นแพทย์เหมือนอย่างเมื่อกี้ที่ทุบนะครับก็แนะนำควรจะเป็นแพทย์ทำนะครับเป็นหมอที่มีความชำนาญมีความเชี่ยวคือตัวนี้ครับเราก็จะให้เขาจับตรงนี้อ่ะเนี่ยนะครับ นะครับเนี่ยเนี่ยเราก็จะจับตรงนี้ นี่นะครับ เนี่ยตึก อ่าเนี่ยก็หลุดละ ก็มันจะเข้าที่ แต่นี่ยกมันก็จะนิ่มแล้วมือก็จะสบายแล้ว มันก็จะไม่ติดนะครับก็มีอยู่สองอย่างนะครับ หวังว่าคงจะมีประโยชน์นะครับสวัสดีครับ
ขอขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ฝากกดไลค์
กดแชร์ ติดตามและกระดิ่งค่ะ
ฝากแชร์เรื่องราวดีๆ สุขภาพดีวิถีบวรเวชกันนะคะ